สวัสดีครับวิวัฒน์สาการนะครับดิฟครับ
สวัสดีค่ะธัญเลศธนนศรีแนทค่ะ วันนี้เรามาที่ไหนกันคะพี่ดิษ
วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมกรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันครับ แต่วันนี้เราจะไปเยี่ยมชมกลุ่มวิจัยและพัฒนาการใช้ประโยชน์หญ้าแฝกในการจัดการดินครับน้องแนทครับเบอร์ติดต่อกรมพัฒนาที่ดินสายด่วนเบอร์อะไรครับ
นี่เลยค่ะ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์นะคะ วันนี้นะคะเราเดินทางมาโดยรถไฟฟ้าค่ะ สามารถเดินทางมาง่ายๆนะคะ โดยนั่ง บี ที เอส ค่ะ ลงที่สถานีเสนานิคมนะคะ ก็จะถึงกรมพัฒนาที่ดินเลยค่ะ
ไปครับไปเยี่ยมชมกรมพัฒนาที่ดินกันครับ
ไปกันเลยค่ะ
ถึงแล้วกรมพัฒนาที่ดินเข้าไปเยี่ยมชมด้านในกันเลยครับ ตามมาครับ
ค่ะ พอเราเข้ามาที่ด้านหน้ากรมพัฒนาที่ดินนะคะ เราก็จะเห็นศาลพระภูมิค่ะ แล้วก็มีศาลตายายนะคะ ที่เป็นที่เคารพและสักการะของเรานะคะ ชาวกรมพัฒนาที่ดินค่ะ ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ตามมาแล้วนะครับ เข้ามาด้านในกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ทางด้านขวามือ เมื่อเราเดินเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเจอพิพิธภัณฑ์ดินนะครับ แหล่งเรียนรู้เรื่องดินของเรานั่นเองครับ สามารถที่จะมาเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้เรื่องดินในพิพิธภัณฑ์ดินของเราได้ครับ ไปที่กลุ่มวิจัยและพัฒนาการใช้ประโยชน์หญ้าแฝกกันดีกว่าครับ ตามมาเลยครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปที่กลุ่มหญ้าแฝกนะคะ เราจะมาเจอรูปปั้นของท่านดรบรรเจิดพางกูลค่ะ เป็นท่านเป็นผู้ก่อตั้งกรมพัฒนาที่ดินนะคะ แล้วก็เป็นอธิบดีคนแรกด้วยค่ะ ค่ะ เราไปที่กลุ่มหญ้าแฝกกันเลยนะคะ
เราก็ใกล้จะถึงกลุ่มวิจัยและพัฒนาการใช้ประโยชน์หญ้าแฝกในการจัดการดินแล้วนะครับอยู่ด้านหน้านี่เองครับ ไปครับ
อ่าเราก็มาถึงกลุ่มวิจัยและพัฒนาการใช้ประโยชน์หญ้าแฝกในการจัดการดินแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตึกด้านหน้านะครับ ตึกแรกนะครับ ที่มีพวกพี่ข้าราชการและพี่ฝ่ายบริหารนั่งอยู่ที่ตึกด้านหน้านี้ครับ ส่วนที่เห็นกระถางเนี่ยคืออะไรครับน้องแนน
เป็นกระถางหญ้าแฝกค่ะ กระถางรวบรวมพันธุ์นะคะ ซึ่งเราจะจัดแสดงโชว์ทั้งพันธุ์ลุ่มและพันธุ์ดอนค่ะ นี่ค่ะ ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพันธุ์ดอน อย่างเช่นประจวบ ราชบุรี กำแพงเพชรค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นดอนอยู่ค่ะ
ชอบจริงๆไม่ได้มา
หรือใครที่จะมายืมโมเดล ที่จะไปจัดนิทรรศการต่างๆนะคะ ก็มาติดต่อได้ที่ตึกนี้ได้เลยนะคะ
รอตรง
ไปครับเดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมชมตึกด้านหลังกันว่าตึกด้านหลังเรามีอะไรกันบ้างนะครับ ไปกันครับ
ครับที่เราเห็นเรียงรายอยู่นี่คือกระถางรวบรวมพันธุ์หญ้าแฝกที่แปลงของเรานั่นเองครับ ตามมาดูกันเลยครับ
อันนี้นะครับก็จะมีพี่ไอซ์นะครับ ให้ความรู้และให้คำแนะนำกับบุคคลที่จะมาขอพันธุ์หญ้าแฝกแล้วก็มาขอคำแนะนำครับในการใช้ประโยชน์หญ้าแฝกนะครับพี่ไอซ์กำลังทำอะไรอยู่ครับสัมภาษณ์หน่อย
เราจะมาขอหญ้าแฝกพันธุ์สุราษฎร์ธานีมาพอดีเลยค่ะน้องบีทน้องบีทช่วยแบ่งหญ้าแฝกพันธุ์ประจวบนะประจวบขอโทษค่ะประจวบให้พี่เขาหน่อย
จวบ
อ่า มีไหมคะ
เดี๋ยวจัดการให้ครับ
โอเคขอบคุณ
เนี่ยโชคดีจังเลยมาเจอเพราะว่าผมเจอผมผมผมเจอปัญหาหลักๆก็คือดินผมเปรี้ยวใช่ไหมผมก็ไปขอพอดอหน่วยงานตรงนู้นนะครับท่านก็แนะนำว่าการรักษาดินเปรี้ยวหรือการบำรุงดินเบื้องต้นเนี่ยผมไปดินขุดจากท้องนาลึกลงไปแปดเมตรเอาแปดเมตรมาโปะบนข้างบน สองปีมาปลูกต้นไม้สูงสุดผมคือเอวมะละกอผมปลูกชาวบ้านเขาปลูกกันสองเมตรสามเมตรเนาะของผมนี่เข่าสูงฮะไม่ใช่ต้นขนาดเข่าอย่างนี้ไม่ใช่นะผมสูงแค่เข่าท่านก็เลยได้นำมาหาเอ่ออะไรอ่ะอาจารย์หญ้าแฝกเนี่ยครับโอ้ขอบคุณมากท่านก็แนะนำผมดีมากเลยครับแล้วเรามาเพิ่งมารู้เองว่าโอ้โห อะไรนะสามสิบสองสายพันธุ์นะครับ
ห้าสิบสามสิบห้าค่ะที่เรา
สามสิบห้าสายพันธุ์งงเลยครับผมก็เลยแกทักคุณอาจารย์ท่านไปว่าของผมเนี่ยตะไคร้เนี่ยตะไคร้หนองเสือเนี่ยสุดยอดของตะไคร้แล้วมีหลายสายพันธุ์เหมือนกัน <laughs> ขอบคุณครับ
หญ้าแฝกที่เราปลูกในดินเปรี้ยวดินกรดจะเป็นพันธุ์สุราษฎร์ธานีกับพันธุ์ประจวบคีรีขันธ์เนาะ
เออเนี่ยเพิ่งทราบเนี่ยครับเนี่ยนะครับครับโอ้
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องให้ตัวอย่างพันธุ์ประจวบคีรีขันธ์ให้พี่เขาหน่อย
อ่าขอบคุณนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวจะไป
ยินดีค่ะยินดี
ลองเพาะเนาะ
ค่ะลองลองขยายต่อ
เพาะเอา ครับครับเดี๋ยวเลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวได้ผลยังไงต้อง
ไม่รู้ไม่แน่ไหนไม่จะว่ากันนะ แจ็คตั้ง
<laughs> ยินดีค่ะยินดี
ขอบคุณมากเลย
ค่ะ
ครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ
ครับครับครับ
พี่ทำอะไรอยู่คะ
อ๋อพอดีว่าวันนี้เกษตรกรมาขอความรู้เรื่องหญ้าแฝกนะครับ เลยมีพี่ไอซ์นะครับ พี่อิสริยามีสิงห์นักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษให้การต้อนรับและให้คำแนะนำครับ ส่วนพันธุ์ที่พี่เข้ามาขอเนี่ยก็จะเป็นพันธุ์ประจวบคีรีขันธ์และพันธุ์สุราษฎร์ธานีครับ
อ่าไม่ใช่ต้องไหน
นี่จะเป็นพันธุ์สุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ลุ่มของเรานั่นเองครับ ใบก็จะ
กองวิจัยข้อมูล
เป็นมันมีไข่เคลือบนะครับ ใบก็จะมันๆไม่คมมากครับใช่ไหมครับ ก็คือสามารถที่จะนำไปแยกเป็นหน่อและตัด
เนี่ยเนี่ยคือหนึ่งหนอนเบะมาเลย
เนี่ยครับเนี่ยอันเนี้ยหนึ่งก็เบะมาเลยครับ แล้วก็
เราต้องตัดรากไหม
ตัดรากให้สั้นนิดนึงครับได้ครับ
อ่า
แล้วก็
แล้วต้องไปตัดอะไรตรงนี้อีกไหมครับ
ตัดตัดใบออกสักหน่อยนะครับใช่ครับ
อ๋อครับครับ
แล้วก็สามารถนำลงถุงปลูกได้เลยใช่ครับ
ครับ
แต่ถ้ายังไม่ปลูกก็คือตัดรากให้สั้นและสามารถนำไปแช่น้ำไปได้สักหนึ่งถึงสองคืนครับ
ให้เขาแทงรากออกมาก่อน
ใช่ครับ
อ๋อดินก็ดินปกติเลยแล้วดินผสมแกลบอะไรอย่างนี้ด้วยไหมครับไม่จำเป็น
ดินก็ผสมแกลบอย่างนี้ได้เลยครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับครับ
เอาลงดินดินปลูก
อ่าครับครับครับได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
แล้วพบกับพี่ดิสและน้องแนทออนทัวร์ได้ใหม่ในตอนที่สอง เราจะพาไปทำอะไรที่ไหน โปรดติดตามชมตอนต่อไป วันนี้ขอลาก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย